ตอนนี้โควิด สิบเก้า นะครับ ยังคงระบาดอย่างหนักเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวัคซีนถูกนำมาจำหน่าย ตอนนี้วัคซีนก็ขายดีมากกว่าอาวุธของสหรัฐอเมริกาและของประเทศอื่นๆนะครับวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติก็อย่างเป็นทางการทั่วโลกจากองค์การอนามัยโลกก็เป็นวัคซีนของฝั่งสหรัฐอเมริกาและแน่นอนนะต้องตามมาด้วยของอังกฤษ นะครับตอนนี้วัคซีนของจีนกำลังตามมาแต่ก็ยังไม่รับการรับรองอย่างเป็นทางการระดับโลกแต่บางประเทศก็ซื้อไปแล้วใช้แล้ว ในภาพรวมสถานการณ์ขณะนี้ต้องยอมรับว่าเรายังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ยังคงมีการล้มป่วยบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เรามาเริ่มต้น ที่การต่างประเทศนะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้าสู่ปีใหม่ก็ปรากฏว่ารอบแรกนะตัวแรกของโลกนะองค์การอนามัยโลกรับรอง วัคซีนของไฟเซอร์นะครับ เปิด ทางทั่วโลกอนุมัตินำเข้าแจกจ่ายโดยเร็วที่สุด นะครับองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับเห็นชอบ รับรองวัคซีน ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทคนะครับสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉินเริ่มเปิดให้เป็นทางการ ให้ในประเทศนะฮะทั่วโลกอนุมัติเข้าทำการแจกจ่ายอย่างรวดเร็ว นะครับการเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากสหราชอาณาจักรเริ่มโครงการฉีดวัคซีนของบริษัทสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี นะครับตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาจากนั้นก็ตามด้วยอเมริกาแคนาดาและ อี ยู องค์การอนามัยโลกระบุว่าวัคซีน ไฟเซอร์และ ไบโอเอ็นเทค นะครับเป็นวัคซีนตัวแรกที่รับการรับรองในกรณีฉุกเฉินนับตั้งแต่ไวรัส โควิด สิบเก้า อุบัติขึ้นในจีนเมื่อ หนึ่ง ปีก่อน นะครับองค์การอนามัยโลกระบุว่าการที่วัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค อยู่ในบัญชี ใช้ในกรณีฉุกเฉินจะเป็นการเปิดทางให้ คณะควบคุมกฎระเบียบในประเทศต่างๆอนุมัตินำเข้าและแจกจ่าย วัคซีนอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้แล้วนะครับยังเป็นทางการเปิดให้ยูนิเซฟนะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญใน โลจิสติก นะครับในการแจกจ่ายวัคซีนด้านโควิดขององค์การ สาธารณสุขนะครับ ของอเมริกา นะครับผลิตวัคซีน เพื่อประเทศต่างๆที่ต้องการมันถ้อยแถลงขององค์กรอนามัยโลกระบุว่าองค์การอนามัยโลกได้เรียกประชุม นะครับผู้เชี่ยวชาญของ องค์การเองที่เชี่ยวชาญทั่วโลกนะครับเพื่อทบทวนความปลอดภัยประสิทธิภาพและคุณภาพของวัคซีนนะครับไฟเซอร์แล้วก็ไบโอเอ็นเทคนะ ชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์กับความเสี่ยงเขาบอกว่าผลกระทบพบว่าวัคซีนตรงตามเกณฑ์ต้องมีและต้องปลอดภัย ประสิทธิภาพที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ และประโยชน์จากการใช้วัคซีนจัดการโควิด สิบเก้า สามารถชดเชยความเสี่ยงต่างๆองค์การอนามัยโลกนั้นระบุเช่นนั้นซึ่งก็เป็นวัคซีนในฝั่งของสหรัฐอเมริกากับอังกฤษนะที่ ถูกรับรองแล้วก็แจกจ่ายไปทั่วโลกไม่ต้องบอกก็รู้ว่าวัคซีนมาจากไหนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปีล่วงหน้าไปเอาโควิดมาจากไหน นะครับ ในขณะที่ไม่กลัวโควิดฮะคนนับพันแออัดยัดเยียดฉลองปีใหม่นะฮะที่อู่ฮั่นของจีน ผู้คนจำนวนมากนะครับรวมกัน บนถนน บริเวณใจกลางเมืองอู่ฮั่นนะครับทางภาคเหนือของจีนตอนกลางคืนนะครับเพื่อเฉลิมฉลองส่งท้ายปีนะครับต้อนรับปีใหม่หลังจากผ่าน นะครับ ขวบพ้นปีแห่งความ มืดมนจากวิกฤตโรคระบาดใหญ่ที่กล้าชีวิตชาวเมืองไปหลายพันคน และบังคับให้เมืองแห่งนี้ต้องล็อกดาวน์ ระหว่างปลายเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนเมษายนนะ ก็ ที่ จุดแรกที่เป็นข่าวที่อู่ฮั่นตอนนี้ก็ปรากฏว่า ไปไปมามาสืบพบว่าที่สหรัฐอเมริกานะเป็นประเทศแรกที่เจอโควิด สิบเก้า ก่อนแล้วก็ตามด้วยฝรั่งเศสต่อมาจึงเป็นที่อู่ฮั่นของจีน ฟลอริดาตอนนี้ก็มีการแตกตื่นเกิดขึ้นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่จากอังกฤษนะครับทั้งที่ผู้ป่วยไม่เคยเดินทางไปยังอังกฤษเลย นะครับเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่มีอัตราการติดเชื้อสูงกว่าเดิม <coughs> กำลังแพร่ระบาด ไปทั่วอังกฤษถูกพบในฟลอริดาเจ้าที่สาธารณสุขของรัฐนะครับเผยเป็นการพบเชื้อวัคซีนสายพันธุ์ใหม่สามครั้งนะครับ ครั้งที่สามในสหรัฐอเมริกากระทรวงสาธารณสุขของฟลอริดาระบุว่าผู้ติดเชื้อเป็นชายวัย ยี่สิบ ปี มาตินเคาน์ตี้ที่ไม่เคยมีประวัติเดินทางนะครับอีกสองกรณี นะครับติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่จากเมืองผู้ดีอยู่ในโคโลราโดและแคลิฟอร์เนีย นะครับก่อนหน้านี้ผู้ว่าการรัฐโคโลราโดนะครับกล่าวว่าเชื้อสายพันธุ์ใหม่ถูกพบนั้นขณะนี้เจ้าที่สาธารณสุข นะครับอีกคนหนึ่งกล่าวว่ามีการตรวจพบผู้ต้องสงสัยติดเชื้อรายที่สอง กรณีเหล่านี้ถูกพบในคนที่ไม่ได้เดินทางนะครับไปใน อังกฤษมาก่อนนะครับแสดงให้เห็นถึงการแพร่ระบาดระดับชุมชนเชื้อกลายพันธุ์จากคนสู่คนในรัฐนะครับผู้เชี่ยวชาญสาธารณสุขกล่าวว่าพวกเขาเชื่อว่า โควิด สิบเก้า นะครับสายพันธุ์ใหม่มีโอกาสติดต่อง่ายกว่านะครับเป็นการกลายพันธุ์แต่วัคซีนที่เพิ่งผ่านการรับรองเมื่อไม่นานมานี้น่าจะสร้างภูมิต้านทานเชื้อไวรัสได้ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับในประเทศไทยนะก็ปรากฏว่า จะเริ่มใช้นะประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมกุมภาถึงมีนาถึงเมษายนจะเริ่มฉีดให้กับประชาชน ปีใหม่เริ่มอนาคตใหม่ฮะ ยู เค นะแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปตอนนี้ก็อย่างเป็นทางการแล้วสหราชอาณาจักรท้ายปีสุดท้ายตัดขาดความสัมพันธ์พันธมิตรที่มียาวนานที่สุดในทศวรรษนะครับของยุโรปนะครับอย่างเป็นทางการพ้นจาก ตลาดเดียวและสหภาพศุลกากรศุลกากรของ อี ยู มุ่งหน้าสู่เส้นทางของตนเองประมาณ สี่ ปีครึ่งหลังจากที่ประชาชนของพวกเขาลงมติสุดช็อกในการถอนตัวจากกลุ่มซึ่งการถอนตัวครั้งนี้อังกฤษจะ ไม่ต้องมารับผิดชอบนะครับเกี่ยวกับหนี้หรือปัญหาต่างๆของเครือจักรภพนะครับในขณะที่สิงคโปร์มาเลเซียระงับโครงการไฟฟ้าความเร็วสูงข้ามประเทศ หลังมีการยืดเยื้อเรื่องของการเจรจา สิงคโปร์และมาเลเซียนะครับยกเลิกแผนสร้างเส้นทางบนรถไฟฟ้าความเร็วสูงหลังจากที่ไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆเจ้าที่ระบุนำไปเข้าสู่การทิ้งโครงการมูลค่ามหาศาลที่มีปัญหายืดเยื้ออย่างยาวนาน นะครับเครือข่ายรถไฟระยะทาง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรมีเป้าหมายเพื่อลดระยะเวลาเดินทางระหว่างสิงคโปร์ กัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียเหลือ เก้าสิบ นาทีจาก สี่ ชั่วโมง หากเดินทางด้วยรถยนต์สิงคโปร์มาเลเซียตกลงสร้างรถไฟหัวกระสุน ในปี สองพันสิบหก แต่อนาคตของมันไม่แน่นอนหลังจากที่ชนะการเลือกตั้งของมหาเทโมฮัมหมัดเมื่อ สอง ปีก่อน มหาเทต้องการยกเลิกโครงการนี้นะครับเป็นความพยายามทบทวนโครงการพื้นฐานต่างๆที่อนุมัติโดยนายกรัฐมนตรีคนก่อน เพื่อหาทาง ตัดลดหนี้ของประเทศ จากนั้น ก่อสร้างการก่อสร้างถูกระงับ เป็นเวลา สอง ปีตามคำขอของฝ่ายมาเลเซีย นะครับจากมีแผนเริ่มต้นให้บริการปี สองพันสามสิบเอ็ด โครงการดังกล่าวยุติลงขีดเส้นตายสุดท้าย สามสิบเอ็ด ธันวาคม หลังจากรัฐบาลไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ที่เสนอโดยมาเลเซียได้ฮะแล้วก็ มหาเทตอนนั้นมาก็เพื่อที่จะลดปัญหาและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นฮะธรณีพิโรธในการแถลงข่าวแผ่นดินไหว โครเอเชียหนีตายกันอย่างอลหม่านเลยทีเดียวนะครับสำนักข่าวต่างประเทศเผยแพร่คลิปวิดีโอระทึกนะครับนาทีแผ่นดินไหวรุนแรง หกจุดสี่ นะครับสั่นสะเทือน เมืองแห่งหนึ่งของโครเอเชียระหว่างนายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีกำลังแถลงข่าวเหตุกรณีพิโรธก่อนหน้านี้ทำเอานายกเทศมนตรีนะครับเจ้าหน้าที่และผู้สื่อข่าวต่างแตกตื่นกันหนีอลหม่านเลย นะครับนายกเทศมนตรีเมืองเปตรินจาซึ่งมีประชากรราว สองแสนห้าหมื่น คนอยู่ห่างจากซาเลบราว ห้าสิบ กิโลเมตร กำลังเปิดแถลงข่าวเรื่องของการแผ่นดินไหว ห้าจุดสอง นะครับในก่อนหน้านี้สร้างความแตกตื่นไปทั่วนายกเทศมนตรีและเจ้าที่และผู้สื่อข่าวต่างแตกตื่นกันคนละทิศทาง และภาพ ในฉากหลังพบเห็นอาคารพังถล่มลงมาบางส่วนเศษซากปลิวว่อน นะครับจากนั้น แผ่นดินไหวทำลายเมืองไปราวๆครึ่งเมืองเจ้าชาวบ้านจำนวนมากไม่กล้ากลับมาอยู่ในที่ที่อยู่อาศัยฮะกลัวเกิด after shock มีประชาชนราวสองร้อยคนต้องพักพิง อยู่พักที่พักพิงชั่วคราว นะครับในค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับ มีรายงานกระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดรายจากเหตุแผ่นดินไหวในโครเอเชียในนั้นก็มีเด็กราวสองคน นะครับได้รับบาดเจ็บยี่สิบคน นะครับจำได้ไหมฮะหลังยี่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่าสหราชอาณาจักรก็มีการ ออกมาจาก อี ยู ทั้งหมด นะครับก็ส่งผลกระทบไปทั่วสหภาพยุโรปเลยทีเดียวนะครับภัยธรรมชาติก็คงเห็นชัดฮะทั้งแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภัยการเมืองเกิดเหตุระเบิดในหลายพื้นที่นะครับในประเทศไทยก็มีการระเบิดเกิดขึ้น ในขณะที่ผู้นำไต้หวันปราศัยปีใหม่นะหยอดคำหวาน จีน แต่ไม่คิดอ่อนข้อให้ ไต้หวันพร้อมที่จะพูดคุยอย่างสร้างสรรค์กับจีนในฐานะเท่าเทียมกัน นะครับตราบใดที่พวกเขาเต็มใจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าประธานาธิบดีไช่อินเหวิน นะเป็นการแสดงไมตรีจิตครั้งนี้ในระหว่างการปราศัยปีใหม่ของเธอสำหรับไช่อินเหวินส่วนสีจิ้นผิง นะประธานาธิบดีของจีนกล่าวสุนทรพจน์สวัสดีปีใหม่ชื่นชมความเสียสละของชาวจีนนั้นทำการสู้โควิด ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับกล่าวสุนทรพจน์นะครับชื่นชมความเสียสละของชาวจีนในการต่อสู้โควิด สิบเก้า พร้อมย้ำความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะครับสำนักข่าว ซี จี ที เอ็น รายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวสวัสดีปีใหม่ของประชากรพร้อมชื่นชม ความพยายามและความเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์ บรรดานักวิจัยผู้ใช้แรงงานอาสาสมัครที่ทำให้จีนประสบความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โอกาสนี้ผู้นำจีนยังกล่าวถึงความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายขจัดความยากจนและการพัฒนาสังคมที่กินดีอยู่ดีไปทั่วหน้าตลอดจนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับระยะเวลา ห้า ปี บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเพื่อครอบคลุมการพัฒนาประเทศนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในอิตาลี นะครับหลังจากที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักปรากฏว่ามีการเฉลิมฉลองเข้าดาวในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาท่ามกลางนะครับการล็อกดาวน์ ชาวอิตาลีเฉลิมฉลองอย่างเงียบเหงาที่บ้านท่ามกลางมาตรการการล็อกดาวน์ยกเลิกกิจกรรมรื่นเริง ที่จัดกันมาทุกปีหลังโควิด สิบเก้า พุ่งกว่า สองหมื่น นะครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ของอิตาลี ในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ข้ามปีนะครับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตายกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านศพนะครับ โควิดระบาดข้ามทวีปวันนี้ยังไม่รู้ชะตาที่มาจากต้นตอจากที่ไหน นะครับเมื่อมนุษยชาติยังซีโรลาบ นะครับ ความร้ายกาจของโควิด สิบเก้า ระบาดใหญ่ข้ามปีฆ่าชีวิตไปกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคนแต่จนถึงวันนี้ยังไม่รู้ต้นตอเชื้อมรณะมาจากไหนนะครับตอนนี้ก็มีการเร่งหาต้นตอองค์การอนามัยโลกก็ส่งนักวิจัย นะครับตรวจสอบ หาต้นตอไวรัสป้องกันการเกิดระบาดในอนาคตแต่เป็นที่ฮือฮาท้ายปีเข้าสู่ปีใหม่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือจง ชานชานเจ้าพ่อน้ำดื่มจีนโค่น กูเกลฮัมบานีรวยที่สุดในเอเชีย นะครับ จงชานชานเจ้าพ่อน้ำดื่มหนงฟูสปริงนะครับนักธุรกิจ มหาเศรษฐีชาวจีนโค่นแชมป์เก่าฮะ มูเกล อัมบานีนักธุรกิจอินเดียขึ้นแท่นมหาเศรษฐีร่ำรวยที่สุดในเอเชีย นะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กและ บี บี ซี รายงานตรงกันนะครับว่า นายจงชานชานเจ้าของกิจการน้ำดื่มหนงฟูสปริงขึ้นแท่นมหาเศรษฐีรวยที่สุดในเอเชียโค่นแชมป์เก่า นายมูเกลฮัมนะครับบานีมหาเศรษฐีชาวอินเดียและประธาน และผู้ถือหุ้นของบริษัท Lion นะครับ Industry นะครับดำเนินธุรกิจค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในอินเดีย รายตามรายงานของ Bloomberg ฮะ Billionaire นะครับ Index นะครับระบุว่ามูลค่าทรัพย์สินของนายชันชาญในปีนี้ได้พุ่งทะยานถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาททำให้เขาครอบครองทรัพย์สินรวมแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สองจุดสามสาม ล้านล้านบาท กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียคนใหม่และติดอันดับที่ สิบเอ็ด ของมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกขณะที่มูลค่าทรัพย์สินของมูเกลส อัมบรานีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหก พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นายโพนีมาเจ้าของ เทน เขานะฮะ ห้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบาบริษัทธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ชายขายของ ออนไลน์ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความร่ำรวยของจงชาญชาญ มีฉายาว่าหมาป่าผู้โดดเดี่ยว เนื่องจาก จากการรายงานของนักข่าวทำธุรกิจหนังสือพิมพ์ฟาร์มเพาะเห็ด แต่ทั้งสองกิจการไม่ประสบความสำเร็จแต่หันไปบุกเบิกธุรกิจการค้าเพื่อสุขภาพและทำธุรกิจเครื่องดื่มฮะ หนงฟูสปริงชูจุดเด่นเรื่องแหล่งน้ำสะอาดธรรมชาติ เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จงชันชาญได้นำ บริษัทผลิตวัคซีน นะฮะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ จากนั้น สาม เดือนต่อมา เขาได้นำบริษัทน้ำดื่ม หนงฟูสปริงเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในฮ่องกงเมื่อ แปด กันยายน และภายใน สาม สัปดาห์ นงชานชานขึ้นแท่นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของจีนด้วยราคาหุ้นที่พุ่งกระฉูด ทำให้ร่ำรวยแซงหน้าแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบา โพนีมานะครับเจ้าของบริษัทเกมออนไลน์รายใหญ่ของจีน บี บี ซี รายงานว่าตั้งแต่จงชานชานนำบริษัทหนงฟูสปริงนะครับจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงปรากฏว่าหุ้นส่วน หุ้นของหนงฟูสปริงได้พุ่งทะยานไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหุ้นของบริษัท เกี่ยวกับไวรัสนะครับได้พุ่งขึ้นกว่า สองพันเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เป็นหนึ่งของบริษัทที่กำลังพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่หลายบริษัททั่วโลกกำลังแข่งขันคิดค้นเพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะต้องยอมรับนะครับว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดนะครับตอนนี้ของเอเชียเลยทีเดียวชนะแจ็คหม่าเลยทีเดียวนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะชนะเพราะอะไรเพราะเรื่องของตลาดหุ้นเป็นสำคัญเอาบริษัทของตัวเองเข้าตลาดหุ้นแล้วก็ทำให้ชนะมันก็แปลกดีเหมือนกัน เรื่องราวของการต่างประเทศตอนนี้โควิด สิบเก้า นะครับ ยังคงระบาดอย่างหนักเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวัคซีนถูกนำมาจำหน่าย ตอนนี้วัคซีนก็ขายดีมากกว่าอาวุธของสหรัฐอเมริกาและของประเทศอื่นๆนะครับวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติก็อย่างเป็นทางการทั่วโลกจากองค์การอนามัยโลกก็เป็นวัคซีนของฝั่งสหรัฐอเมริกาและแน่นอนนะต้องตามมาด้วยของอังกฤษ นะครับตอนนี้วัคซีนของจีนกำลังตามมาแต่ก็ยังไม่รับการรับรองอย่างเป็นทางการระดับโลกแต่บางประเทศก็ซื้อไปแล้วใช้แล้ว ในภาพรวมสถานการณ์ขณะนี้ต้องยอมรับว่าเรายังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ยังคงมีการล้มป่วยบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาวถึงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอย่างไรก็ตามถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า สิ้นสุดลงเมื่อนั้นสภาวะเศรษฐกิจจะพุ่ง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 นะเมื่อไรก็ตาม เมื่อถึงจุดต่ำสุดนะมันก็เหมือนเปลวคลื่นชีวิตมนุษย์ลงต่ำสุดก็ม้วนขึ้นสู่ จุดสูงสุดเสมอนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสน์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้ บ้านเมืองจะศรีวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทางหนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา